มันล็อก
ชัวร์ไม่งั้นเราตั้งกี่งวดแล้ว
ใช่ไหมล็อกตอง
อย่างนั้น
เดี๋ยวฟัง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 ประชาชนประชาชีทั้งหลายนั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่ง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 
ลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยใครว่ามันล็อกบ้าง
ใช่
นี่ถูกต้องถูกต้องบางงวดนะข้างล่างข้างบนออกเหมือนกันเลยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยนี่เผลอๆบางงวดนะออกเลขตองเลขหามอุ้ยสารพัดเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยอย่างนี้ไม่ล็อกได้ยังไง
ใช่
ทำไมไม่ออกเลขที่ฉันซื้อ
ใช่
เฮ้ย ออกเลขที่แกซื้อคนอื่นก็ไม่ถูกเลยสิ
เอาละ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 ฉันนั่งฟังอยู่นานแล้วฉันจะแข็งชี้จอ
ขอชี้แจง
เออจะขอชี้แจง เอ้ยแต่มีข้อแม้ถ้าไม่ถูกใจอะไรเนี่ยอย่าขว้างกันด้วยเก้าอี้นะครับ
ลุงผู้ใหญ่นี่อยู่ในวาระการประชุมเลขล็อกหรือเปล่าเนี่ย
นอกวาระเฮ้ยบอกแล้วเลขล็อกไม่มีมีแต่เลขหลอก แล้วการจะออกรางวัลทุกครั้งเนี่ยนะเขาตรวจสอบกันแบบว่าหลายขั้นตอนอย่างรัดกุมคือว่าแล้วคนที่มาตรวจสอบคณะกรรมการที่มาเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีความสามารถทั้งนั้น
ยังไงผมก็ไม่เชื่อ ลุงผู้ใหญ่รู้รายละเอียดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
แหมถ้าแกไม่เชื่อนะแกก็ไปดูการออกรางวัลได้เลยไอ้เรื่องว่าขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยส่งบัตรประชาชนไปแล้วก็เซ็นชื่อเท่านั้นแหละ
โอ้ แล้วลุงผู้ใหญ่ลุงผู้ใหญ่ไปงวดไหนอะบอกฉันด้วยนะฉันอยากไปกรุงเทพอยากไปกินกาแฟน่ะ
เฮ้ยเจ๊ร้านเจ๊ก็ขายกาแฟไม่ใช่เหรอ
มันไม่อร่อยนี่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อยากกินกาแฟหรูๆนะจ๊ะอะไรนะไอ้กาตูติโน่เนี่ย
คาปูชิโน่
นั่นแหละแล้วก็ American Standard เนี่ย
อเมริกาโน่
โอ้ย
ยังแกยังแกกินกอปี้อะ
โอ้ยหนูว่านะเจ๊ยังไงนะมันก็ล็อกแน่นอนเพราะว่ารายได้มหาศาลขนาดนั้นน่ะ
ใช่ มันต้องล็อกแน่ๆก็ไม่เห็นจะยากเลยก็ทำลูกบอลให้มันหนักลูกไหนหนักมันก็หล่นลงมาก่อนแค่นี้
เอ้ยนี่เขาชั่งน้ำหนักลูกบอลก่อนทุกครั้งแล้วน้ำหนักของลูกบอลแต่ละลูกเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกัน นี่ถ้าแกไม่เชื่อว่ายังมีการล็อกเลขนะนี่เดี๋ยวจะมีอะไรให้ดู เจ๊แตนมีมีไข่ไหม
มี
ไอ้ไข่ต้มอ่ะมีไหม
มี
ขอไข่ต้มฟองหนึ่งแล้วไข่ดิบมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
เหรอไข่ต้มกับไข่ดิบใช่ไหม
อ่าเอาโหลด้วยโหลโหลใส่น้ำมา
โหลใส่น้ำด้วยเอาไปช่วยกันขนเร็วเร็ว
เออเออ
ไอ้ลุงผู้ใหญ่ก็จะเอาไข่มาเลี้ยงพวกเราทำไมเนี่ย
ฉันจะมาทำให้ดูว่าสิ่งที่แกคิดน่ะกับสิ่งที่แกเห็นเนี่ยนะมันคนละเรื่องกัน
อ๋อ อันนี้ไข่ดิบนะลุงผู้ใหญ่
ส่วนอันนี้สิบสอง
อะไร
โหล
เอ๋เล่นมุกด้วย
เอาละ
เล่นมุกด้วย
นี่ส่วนนี่ไข่ต้มที่พ่อผู้ใหญ่บอก
เอามาทำไมอะลุงผู้ใหญ่
อ้าวก็สมมุติว่านี่ไข่ต้มเนี่ยนะ เป็นเลขที่แกเลือกแล้วล็อกเอาไว้ ใส่ไปนี่
ใส่ไป
ส่วนไข่ดิบนี่ไม่ได้เลือก แล้วก็ไม่ได้ล็อก ใส่ไปนะใส่ไปเอาช่วยกันใส่อ่ะดูให้ดีดูให้ดี
ตาดูไว้เราจับ
เออดูให้ดีเออดูให้ดีนะอ่าแล้วเดี๋ยวก็จะรู้
แน่
อ่า
จำไว้นะ
แกจำไว้ด้วยแกจำไว้นะจำไว้นะอันไหนล็อกนี่ว่าแกว่าล็อกอ่ะ อ้าวมาเลือกเอาคนไว้อ่าคนดูให้ดีอ่าคนอ้าวอ้าวที่แกว่าล็อกอ้าวดูเลือกไหนใครเป็นคนเริ่มก่อน
กระต่ายขาวเองจ้า
อ่ะกระต่ายขาวเชิญจ้า
โอ้อยู่ใกล้สุด
อันไหน
อันนั้น
อันนั้นอันไหน
เนี่ยลูกไหนลูกนี้ใช่ไหม
ลูกนี้เปล่า
นั่นแหละ
นี่นะอ่า
ที่แกบอกว่าล็อก
แกว่าล็อก
ชัดเจน
ไข่ต้ม
โอ้
เสียใจไม่ได้ล็อกมามามา
ลุงผู้ใหญ่จะกล้าหรือเปล่า
ดูหรือเปล่าอ่าดูดูดูอ่าคนละดู อ้าวอ้าวอ้าวเลือกอ้าวดูได้เลือกลูกไหนใบนี้เหรออ้าวนี่เป๊ะ อ้าวบีบให้อีกด้วย
นี่มองอยู่ไกลๆตาดีอย่างกับนกเหยี่ยว
อ้าวคนทีเดียวด้วยอ้าวอ้าวเลือก
ลูกนี้ไปเลยน้องแก้ว
ลูกนี้น้องแก้วอ้าวนี่ใช่แน่ใจเปล่าเนี่ย
นี่ใจใจคอไม่ให้เล็งให้เก่งเลยเหรอ
ล็อกแน่ๆเจ๊
เดี๋ยวหลบทันเดี๋ยวหลบทัน
เหยี่ยวสายตา
อ่าอ่าเอา
ผู้ใหญ่
ไม่คนดีกว่า
ใบนี้
ใบนี้ แน่ใจ
เออ
อ่า โอ้ย ไม่ล็อกเห็นไหมล่ะ
เรื่องอย่างนี้มันต้องฉันฉันรู้ว่ามันล็อกแน่นอน
ไหน
แต่เอาดีๆนะ อันนี้ไปทำมาเอาข้างบนนะโอเค
เลือกเอาเลือกเอา
เอาอันนี้
อันนี้อ่ะอันนี้นะเป๊ะ ไม่ล็อกไม่ล็อกเอาล็อกเอาเจ๊เจ๊แตนเอาไหม
นี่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 เชื่อเธอว่ามีเลขไม่ล็อกเชื่อเธอ
อย่างที่โบราณเขาว่า
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
สิบตาเห็น
ไม่เท่ามือคำ
สิบมือค
ไม่เท่าลองทำดู
พอได้แล้วบ้านใครบ้านมันไป
ง่าย นี่บอกแล้วไงเลขล็อกไม่มีมีแต่เลขหลอก
โอ้